เนาะ
เขาสองตัวเดียว
แม่นเออ
ขอโทษ FC นะ
ขอโทษครับ ขอโทษ เอางวดนี้เขาแค่สองงวดนี้ใส่ดอกซ้ำขังซุ่มไว้ล่ะเออ
งวดนี้
แม่นตอนปลาคอใหญ่เนี่ยขังใส่ไหไว้แล้ววันเนาะบ่นี้ไปใส่สองนี่วันเนาะงวดนี้
ห่วย
มาแท้
มาแท้บ่พ่อ
มาแท้สอง
สูตรอุบลบ่นี่
สูตรอุบลคนอุดรเป็นผู้ <laughs> ปล่อยให้
มั่นใจ
มั่นใจครับ
มาแท้ติ
คันจะวิ่งคักๆนี่ คือสองตัวน่ะผมมาคักสองกับสามนี่ล่ะวิ่งสามรองสองโลดเดิน
มาจากเปอร์เซ็นต์บ่
มาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ที่เก่าน่ะ
ครับ
เออ บ่หนีไปไสถ้าเบิ่งเด้อสองนี่ <laughs> วางได้ก็ว่าโลดบัดผู้ใดสิว่าได้
มีตัวใดแน่ล่ะพ่อ มีตัวใดแน่
วิ่งมีตัวใดนะครับ
เอาวิ่ง3 2 8นะครับวิ่ง
วิ่งสามตัวบางวันนี้พ่อ
แม่น
เด่นสามรองสองกับแปดบ่
แม่นเออ
มีตัวแรงตัวมาแรงบ่ครับ ตัววิ่ง
ฮะ
ตัวใดมาแรงกว่าหมู่
มาแรกก็มูคือสามนี่ล่ะวิ่ง สามนี่เน้นให้คักแล้ว สามนี่เด่นสามเนาะ
เนี่ย
รองสองกับแปดเนาะ
อ๋อครับ
เด่นสามรองสองกับแปดนั่นน่ะเขียนไว้เยอะน่ะ
แน่เด่นสามร่องสองกับแปดเห็นว่าสองนี่มาแท้มันแนว
ครับ
มาแท้
ใดเนาะบาทนี่คือบ่ว่าสามมาแท้
เออ เออ
ว่า
ฮะ
คือว่าเด่นสามคือว่าสองมาแท้
มีสุดท่าบ่ ว่ามีสร้างวันนี้
บ่ประทาเพิ่นดอก
บ่ท่าบ่ครับ
เออ
เด็ดเด็ดมีบ่ครับ
มีแหละเด็ดๆก็ให้แล้วเด็ดๆมันก็สามสองล้นแล้วคันบ่มีศูนย์
เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่มีตัวใดแหน่จ้า
เออ ถ้ามันบ่ออกมีศูนย์นี่เลขสิออก432โลด คันมีศูนย์ก็03 04นี่ล่ะ40
อืม
30นี่ล่ะ
ตัวเดียวโคโลบ่มีบ่
เดียวโคโลติ
ครับ
<laughs> ตัวเดียวโคโลก็มักตัวนี้ล่ะมักแห้งว่าน่ะเดียวโคโล
มักตัวไหน
มักติดศูนย์นี่ล่ะ
มักติดศูนย์
เออ
ศูนย์หยังล่ะพ่อ
บอกฮอดหม้องมันอยู่พร้อมเด้
เออเอาบอกมา
อยู่บนนี่สิออก40อยู่ล่างสิออก03
ครับ ครับ
โอ
เอ้า
เออ้
ครับ
สองไปทางไหนเนอกบ้านนี่
ศูนย์บ่หนีไปไสวะน่ะเออ นั่นน่ะมันก็เด่น3อยู่แล้วเนาะ
โอ้บัดนี้มาเดือนสามบ่พ่อ
03 เออเด่น3รอง0กับ8นี่ว่า
หืมศูนย์มาบ่บัดนี้
โอ้รอง2 กับ8 นี่ลงหน้าลงหลัง
เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ FC สับสนนี่พ่อ
เอ อ เออ
อืม ฟังคักๆเด้อพี่น้องผมปวดหัวด้วยกัน
เด่น 3รอง2กับ8ครับงวดนี่เท่านั้นน่ะ
เออ
ครับ
ปล่อยแล้วปล่อยเลยแล้วพญาพิซาบ่มีตัวเพิ่มบ่มีตัวเพิ่มบ่มีตัวสิให้อีกว่าเนาะ
ครับ
ฝันบ่พอมีฝันมีหยังบ่
เออ บ่ได้ฝันเออ
บ่ทันฝันบ่
อันจุดธูปอันเมื่อนั่น เลขกันมันสิแม่น6นั่นแหละเออ6กับ5มันคือกันเนาะตัวท้าย มันเห็นแต่ ตัวแรกเพิ่น ตัวแรกมันมา
งวดนี้บ่งวด
บ่งวดบังผ่านไปหั่น
บ่เอา
เออมื้อนี้บ่เฮ็ดบ่จุดงวดนี้
ครับเอาเมื่อวันที่หนึ่งสิมันนี่ปะ
เออวันที่1สิมันดอก
เออ
ยาย
สามตัวมีบ่พ่อสามตัว
เอาไล่สู่พี่น้องฟังเนี่ยพอมีตัวใดเนี่ย
สามตัวมีบ่ครับ
เออ สามตัวมี ถ้าบ่มีศูนย์นี่คือออก432เลข ถ้ามีศูนย์คือ320 340แล้วก็403มีเท่านี้แหละครับหมดแล้วมานี่สองตัวผมให้32 20โอ้สองตัว4003เนี่ย มานี่มาทางล่างก็ให้28 27 47 49ตัวนี้ครับ
โอนต้นเดี๋ยวพ่อ
โอนจากได้โอนต้นดีครับ
ครับ
เอาโอนต้นก็ว่าเอาตัวเด่นใส่รถ
โอนต้นมีบ่
โอนต้นโอนต้นตัวไหนพ่อ
บอกโอนต้น บอกโอนต้นบอก03 04รถเอา
โอนต้น03 04
บนล่างเด้อบนล่างเด้อ
โอ้03 04นี่บนล่าง
แม่น
โอนต้น
โอนต้น
อืม โอ้คักแล้วเด้อบัด
กลับไปเนี่ยล่ะ เอาออกมาแล้วโอ้ยเลขออก40เด้อพ่อใหญ่เด้อ
อืม
พ่อใหญ่พิซซ่าไก่340นี่ล่ะเอาอยู่บน
อยู่ไสอยู่ไส
นะ
อยู่ไสครับ
อยู่บน
อยู่บน ชุดนี้ชุดบน
บน
ชุดบนก็ไปบนไปล่างโลดเด้อ
โอนต้น
ไปบน
เอา
พี่น้อง
ไปล่าง
ย้ำอีกรอบพ่อมีตัวไหนแน่ครับ
โอ้ยยกสูงคนเลย
เราบ่เห็นเอาให้เราถือรถ
อ๋อมันสูง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
เอาแว่นตา
มันเป็นน้ำ
มันแม่นตัด
เอา
แว่นตาดอกกระได
มานี่ สามตัวไข่432 320แล้วก็340 403หมดแล้วครับบน สองตัวเจ้าก็ซื้อ32 20 40 03ล่างเจ้าก็ซื้อ28 27 47 49ตัวนี้ล่ะ
เอาอันนี้
ตอนนี้จบแล้ว
ตัวโอนต้นเด้
โอนต้น <laughs> ต้นก็จะให้สองตัวนี่ล่ะ
บ่
ย่าน
ย่านโอนต้นอยู่นี่นะ
ย่านบ่อยากอ้วนต้นย่านข้าเจ้าอัน
อยากโอนต้นแต่ว่า
เอาพ่อ
อิหยัง
มันใจเพราะว่า
คนพ่อไป
มันใจ
อย่าเฝ้ายกเด้อคุณพ่อไป
แม่นเด้อมันใจคือ วันศุกร์นี่มันเคยมีศูนย์มัน
ครับ
งวดนั้นถ้ากับพศเด้อว่าบ่มีศูนย์ออก00งวดนั้นเนาะ
อืมอืม
<laughs> พศบ่มีศูนย์เด้อ
จำแม่นเลยบ้านี้
ฮะ
จำแม่นเลย
จำแม่นเลยออก00ว่าบ่มีศูนย์เป็นได
มาทั้งสองตัว
มาทั้งสองเลยบัดเนาะ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
งวดนี้ เอาวันศุกร์สิจำไว้ซั่นน่ะว่า
อืม
นั่นมันเป็นซั่น
โอ้ยก็บ่เห็นหงแล้ว
มันมี หมดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วมีตอนนี้แหละครับยกได้บ่
อือ เอายกยก
เอาโซ่เด้อบัดครับเด้อ
อืม
พ่อใหญ่ปรีชาคนเดิมเด้อบ่ได้ตัวไผดอกมักก็ติดตามบ่มักก็ผ่านบ่ได้ว่าให้เด้อ
กะว่านมันสิมาตัวนี้คักๆแหละเนาะพอบ่ได้ตัวเด้
ว่าสิมามันก็บ่มาเองได้ผมเป็นผู้เฮ็ดผมบ่ได้นอนเบิดคืนทั้งคืน
อ
คิดค้นมาให้พ่อพี่น้องอยากให้พ่อพี่น้อง ถูกน
มือเลขสิออกนอนหลับบ่พอ
ำบ่นอนบ่หลับมื้อเลขสิออกก็ได้
มาตั้งนี้จักหน่อย
แน่นอนได้
อยากได้แต่ตัวอ้นต้นล่ะ
อ้นต้นนี่ศูนย์นั่นน่ะ
หืม
เอา
อ้นต้นอยู่ศูนย์
เออ
ศูนย์หยังล่ะพ่อ
เออ ก็40กับ03เนี่ยอ้นต้น
เออเอา
เออหมุน
จัดไปเด้อพี่น้อง
เออ ต้น
ตัวใดอ้นต้นพ่อ
อ้นต้น40กับ03อ้นต้นสองตัวน่ะ
ถ้าสามตัวได้ตัวใดพ่อสามตัว
สามตัวก็ให้403 เออ 340นี่ล่ะ
ตัวใด
อ้นต้นติ
ได้ยิน
ทางนี้จักหน่อยนะ
สามตัว
340 403
ใส่มันมา
เออ27 28เนี่ยคันหลักสี่ก็ให้47 49เท่านี้ล่ะคัน
เอาย้ำอีกรอบพ่อ
ฮะ
ตัวใดก่อน
คันอยู่ล่างคันมันมาเนี่ยคันมาสองปั๊บมันจะออก27กับ28คันมาสี่ก็ออก47กับ49อยู่ล่างนั่นน่ะเออบอกอ้นต้นนี่ศูนย์เนี่ยผมว่าเนี่ยมาแท้มาแท้แน่นอนกับ3กับ4นี่วันน่ะบ่หนีไปไส
สามตัวเลยครับมีบ่
มีครับ
ตัวใด
สามตัว
ตัวใดพ่อ
พอเก้าเออ432แล้วก็320แล้วก็340แล้วก็403เท่านี้หมดแล้วก็ยังบอกแล้ว มันเคยออกมันน่ะเลข340น่ะ
อืม
อยู่บนน่ะ
ครับ
อยู่ล่างมันก็ออก03โลดมันน่ะเป็นไง
1 สิงหาคมนี่จัดเลยบอกว่า
เอออันคือเก่าหั่นน่ะ
ตูด
ปีนธงเลยโลด <laughs> งบเงินหน่อยงบหน่อยก็มีเท่านี้ล่ะ
ปีนใส่ตัวใดพ่อ
เออ
ปีนใส่ตัวใดจ้า
ปีนใส่หลักศูนย์นี่ล่ะ
ศูนย์หยัง
03กับ04นี่ล่ะ
พ่อนี่
แม่น40นี่ล่ะ
เปลี่ยนถุงใส่เลยติพ่อ
03 40 แม่น
เอาขอบคุณอีพ่อหลายๆครับ
ครับครับ